I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ขอขอบคุณ True Vision สดทุกจุด สดทุกจอ สนใจสมัคร True Vision โทร 02-700-8000 สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่กระจ่างชัดเจอร์เก้นคล็อปอัปเดตสภาพความฟิตของติอาโก้ อัลคันตารา มีแฟนๆถามมาเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับในกรณีของติอาโก้ อัลคันตาราหายไปไหนนะฮะวันนี้เรามาเคลียร์ชัดๆให้ได้ฟังกันหน่อยครับคลายความสงสัยเหล่าบรรดาสาวกเดอะคล็อปนะฮะเจอร์เก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลแจ้งแล้วแบบชัดๆถึงสาเหตุที่ติอาโก้ อัลคันตารามิดฟิลด์เชิงสูงยังคงกลับมาช่วยทีมไม่ได้นะครับพร้อมกับคาดการณ์ระยะเวลาการพักฟื้นร่างกายของนักเตะ เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยอดสโมสรลูกหนังศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษยืนยันว่าติอาโก้ อัลคันตารา กองกลางจอมเทคนิคชาวสเปนจำเป็นต้องใช้เวลาพักฟื้นร่างกายราวอีก 2-3 สัปดาห์เนื่องจากเจ้าตัวยังคงมีปัญหาที่หัวเข่านะฮะ ติอาโก้เพิ่งย้ายมาจากไบเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์ได้รับบาดเจ็บจากจังหวะปะทะกับริชาร์ด ลิชอนหัวหอกของเอเวอร์ตันในระหว่างเกมลีกในนัดที่เมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์ที่ทั้งสองทีมเสมอกันไป 2-2 เมื่อวันเสาร์ที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมา และถึงแม้ไม่มีอะไรหักหรือฉีกขาดแต่เจอร์เก้นคล็อปก็แจ้งว่าการปะทะดังกล่าวได้ส่งผลกระทบโดยรวมของหัวเข่าของติอาโก้ อัลคันตารามิดฟิลด์ดีกรีทีมชาติสเปนในวัย 29 ปี แต่สำหรับติอาโก้นั้นนะครับเราจำเป็นจะต้องชี้แจงกันหน่อยยอดกุนซือชาวเยอรมันในวัย 53 ปีกล่าววันนั้นติอาโก้ได้รับบาดเจ็บในเกมเจอกับเอเวอร์ตันซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งอาการบาดเจ็บที่รุนแรงของทีมเราในเกมนั้นต่อจากเวอร์กิล ฟานไดค์ และจากที่สแกนแล้วนะครับมันดูเหมือนมีทั้งข่าวร้ายและข่าวดีเพราะเข่าของติอาโก้ไม่มีอะไรหักหรือฉีกขาดแต่เท่าที่เรารู้มาก็คือมันมีผลอย่างรุนแรงที่ตรงหัวเข่านั่นแหละคือปัญหาหลายๆคนอาจจะคิดว่าในเมื่อไม่มีอะไรหักหรือฉีกขาด ต่างก็พากันคิดว่าโอเคนายคงจะพักแค่ 2-3 วัน และกลับมาลงเล่นได้แต่ผลกระทบที่ผ่านมาของเขาก็ถือเป็นปัญหาใหญ่และนั่นจะทำให้เขายังไม่โอเคจริงๆมันก็ไม่ได้หนักหนาอะไรหรอกที่ผ่านมาเขาก็ลงซ้อมมาบ้างแล้วแต่ไม่ใช่ช่วงนี้เพราะเราจำเป็นต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปผมบอกแบบแน่ชัดไม่ได้หรอกว่าเขาจะกลับมาโอเคนะตอนไหนแต่มันก็คงต้องใช้เวลาอีก 2-3 วันสำหรับตีโก้ สำหรับวันอังคารที่ 1 ธันวาคมนี้นะครับลิเวอร์พูลมีคิวเปิดรังแอนฟิลด์รับมือกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่มดีนัดที่ 5 นะฮะ ก็สรุปแล้วนะฮะตีเอโก้จะไม่ได้ลงนัดเจอกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับแล้วก็จะพักอีกราว 2-3 สัปดาห์นะครับก็กระจ่างชัดนะฮะเคลียร์กันชัดๆไม่ได้บาดเจ็บอะไรรุนแรงนะครับแต่ตอนนี้ก็ต้องพักฟื้นอีก 2-3 สัปดาห์นะครับ ก็ลุ้นกันนะครับว่าจะกลับมาในแมตช์ไหนนะฮะ ใครบอกเป็นเป้าหมายสำรองเจอร์เก้นคล็อปรับเล็งดิโก้โชต้ามานานถึง3 ปี ดูฟอร์มมานานแล้วเจอร์เก้นคล็อปนะครับกุนซือลิเวอร์พูลเปิดเผยความจริงว่าเฝ้าติดตามผลงานของติอาโก้โชต้าหัวหอกฟอร์มฮอตมานานแล้วตั้งแต่ที่ได้เห็นฝีเท้าครั้งแรกเมื่อ3 ปีก่อน รับประทับใจลีลาและทัศนคติส่วนตัวของนักเตะรายนี้เป็นอย่างมาก เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมชาวเยอรมันของหงส์แดงลิเวอร์พูลสโมสรขวัญใจแห่งศึกมหาชนเวทีพรีเมียร์อังกฤษยอมรับว่าตนเฝ้าติดตามฟอร์มการเล่นของติอาโก้โชต้ากองหน้าตัวเก่งของทีมชาติโปรตุเกสนับตั้งแต่ที่ได้เห็นผลงานของนักเตะในแมตช์แรกเมื่อ3 ปีก่อน หัวหอกเลือดโปรตุเกสย้ายจากวูล์ฟแฮมป์ตันวันเริ่มมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาและนักเตะก็ระเบิดฟอร์มได้อย่างร้อนแรงด้วยการซัดไปแล้วถึง9 ประตูโดยลงสนามไป 14 เกมที่สวมชุดเดอะเรดจนกลายเป็นขวัญใจคนใหม่ของสาวกเดอะค็อปไปแล้ว จริงๆแล้วนะครับดิโก้โชต้าก็โชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นตลอดช่วง3 ซีซั่นที่ผ่านมาที่สวมเสื้อลิเวอร์พูลนับตั้งแต่ที่ย้ายจากตรามีอาลุงกมาเรตมาเล่นในถิ่นมิโลนิกาวสเตเดียมเมื่อปี 2017 โดยเจอร์เก้นคล็อปนะครับยอมรับว่าชื่นชอบดาวเตะในวัย 23 ปีอย่างมากตั้งแต่เมื่อ 3 ปีก่อนดีโก้น่ะเหรอโอ้ยผมบอกตรงๆนับตั้งแต่เกมแรกที่ผมได้เห็นเขาลงเล่นที่วูฟผมก็ชอบเขาเลยแน่นอนว่าตั้งแต่ตอนนั้นเขาก็ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องการย้ายทีม แต่สำหรับผมมันชัดเจนมาตลอดในเรื่องนี้ผมเล็งเขามานานแล้วเพราะผมสนใจตัวเขามากๆและเขามีอาชีพที่น่าตื่นเต้นโดยเฉพาะกับสิ่งที่เขาทำสถานที่ที่เขามาการย้ายทีมและอื่นๆอีกมากมายผมชอบเรื่องระบบวินัยที่เขาแสดงให้เห็นรวมถึงความคิดสร้างสรรค์ของเขาและแรงปรารถนาในการเล่นทักษะของเขามันยอดเยี่ยมมากๆแน่นอนว่าผมมีโอกาสได้เซ็นสัญญาเจ๋งๆมากมายก่อนที่เราจะได้เซ็นสัญญากับเขาซึ่งมันก็ดีเยี่ยมจริงๆอดีตนายใหญ่เสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กล่าวทิ้งท้าย และตอนนี้นะครับดิโก้โจต้าก็กลายเป็นหนึ่งในขุนพลที่เราจะขาดไปไม่ได้นะครับยิงเกือบทุกนัดจริงๆก็บอสของเราเล็งมาถึง3 ปีนะฮะ แต่เสร็จดอร์ทมุนด์เอเย่นเปิดเผยหงเคยพยายามเซ็นเบลลิงแฮม ฟิลิปเดเกนนะฮะอดีตแข้งลิเวอร์พูลที่เป็นเครือข่ายของเอเย่นจูสเบลลิงแฮมมิดฟิลด์ดาวรุ่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยืนยันว่าหงแดงเคยพยายามที่จะเซ็นสัญญากับแข้งรายนี้มาแล้ว เบลลิงแฮมในวัย 17 ปีนะฮะเคยมีข่าวกับลิเวอร์พูลตั้งแต่สมัยก้าวขึ้นมากับเบอร์มิงแฮมซิตี้อย่างไรก็ตามกลายเป็นดอร์ทมุนด์ที่ได้ตัวกองกลางรายนี้ไปร่วมทีมและในเวลานี้เจ้าตัวก็กำลังทำผลงานที่น่าประทับใจกับทีมเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในชุดใหญ่อีกด้วยนะครับ มันเป็นหนึ่งในชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เลยนะครับในการได้ตัวเบลลิงแฮม เพราะว่าความท้าทายในตัวนักเตะคนนี้มันสูงมากๆพวกเขาต่อสู้หลายเดือนเลยทีเดียวกว่าจะได้ตัวมา เดเกนนะครับที่ทำงานเป็นบริษัทเอเย่นต์ชื่อดัง SBE Management กล่าวกับ Liverpool Echo ผมรู้จักเอเจนต์ส่วนตัวของเขา ผมเป็นเพื่อนที่ดีกับเขา และผมก็รู้ว่ามันเกิดการต่อสู้กันแบบไหน ทุกๆสโมสรในระดับท็อปของยุโรปต่างก็ต้องการเบลลิงแฮม เรอัลมาดริด บาร์ซ่า เอซีมิลาน อินเตอร์มิลาน โรม่า บาเยิร์นมิวนิก ดอร์ทมุนด์ และทีมชั้นนำของอังกฤษทั้งหมด มันน่าตื่นเต้นมากที่ได้เห็นการต่อสู้แย่งชิงของเหล่าสโมสรระดับนี้กับดาวรุ่งคนนี้ ดอร์ทมุนด์เป็นฝ่ายชนะในการท้าทายครั้งนี้สำหรับผมแล้วนั่นก็คือย่างก้าวที่สำคัญ และใช่สำหรับการเป็นสตาร์ดังในอนาคต ดอร์ทมุนด์แสดงเห็นสิ่งนี้มาหลายครั้งแล้วก่อนที่จะได้ตัวเบลลิงแฮมมาพัฒนาให้เป็นดาวรุ่งในระดับที่สูงกว่า มันคือการตัดสินใจที่ถูกต้องของจูด เบลลิงแฮม ยุงทองพร้อมเช็คบิลโอริกี้เสริมแดนหน้าในเดือนมกราคมนี้ รายงานล่าสุดนะครับเป็นลีดยูไนเต็ดเป็นอีกหนึ่งทีมล่าสุดที่แสดงความสนใจอยากดึงตัวดิวัคโอริกี้หัวหอกตัวสำรองของลิเวอร์พูลไปเสริมเกมรุกในแดนหน้า ฟุตบอลอินไซเดอร์ระบุว่าทีมยุงทองลีดยูไนเต็ดกำลังเล็งเสริมทัพโอริกี้ในช่วงตลาดหน้าหนาวในเดือนมกราคมนี้หลังนักเตะได้รับไฟเขียวให้ย้ายทีมเนื่องจากลิเวอร์พูลเองก็ต้องปล่อยนักเตะออกจากทีมอยู่พอดีทีนี้โอริกี้ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวกับคลับบรูกสโมสรบ้านเกิดในเบลเยียมด้วยซึ่งคาดการณ์กันว่าทั้งลีดและคลับบรูกจะมาด้วยข้อเสนอขอยืมตัวพร้อมกับออปชั่นในการซื้อขาดหลังจบฤดูกาลนี้นะครับก็เดินกำลังเต็มที่นะฮะสำหรับลีดยูไนเต็ด เอาอีกหงเล็งแบ็กดาวรุ่งลิสบอนค่าตัว 45 ล้านปอนด์ เอโบลานะครับสื่อชื่อดังแห่งแดนฝอยทองตีข่าวรายงานมาว่าลิเวอร์พูลทีมชั้นนำแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ยังไม่พอใจกับขุมกำลังในแนวลึกของตัวเองโดยล่าสุดนะฮะจากการเล็งไปที่ตำแหน่งแบ็กซ้ายดาวรุ่งของสปอร์ติ้งลิสบอนที่กำลังก้าวขึ้นมาระเบิดฟอร์มสุดยอดได้อย่างร้อนแรงและถูกตั้งค่าตัวไว้สูงปรี๊ดถึง 45 ล้านยูโร ปัจจุบันหงแดงนั้นนะครับมีแอนดรูโรเบร์ตสันและคอสตาสซิมิกาสเป็นสองข้างที่แย่งตำแหน่งแบ็กซ้ายกันอยู่แล้วแต่ดูเหมือนว่าทีมยังไม่ยอมหยุดอยู่แค่นั้นนะครับหลังล่าสุดมีรายงานมาว่ากำลังแอบเลดนูโน่เมนเดสนะครับแบ็กซ้ายในวัย 18 ปีของลิสบอนมาเสริมความแข็งแกร่งซึ่งก็ถูกตั้งค่าจิตสัญญาไว้สูงถึง 45 ล้านปอนด์ ผลจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้สื่อหลายๆสื่อนะฮะคาดการณ์กันว่าหงแดงพยายามต่อรองราคากับทีมดังจากโปรตุเกสโดยชื่อว่าตัวเลขราวๆ 25-30 ล้านยูโรน่าจะดูเหมาะสมที่สุดนะครับก็เป็นตำแหน่งที่ต้องเสริมนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลกับประจำวันที่ 1 ธันวาคมนะฮะ
My head is heavy, let me lay it down. Into your lap I would love to drown. I need that story I used to hear to run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart.